ไปดูกันต่อ นี่ถึงพี่ต้อมเขาแหลมเนี่ยเนี่ยต้อมเขาแหลมเนี่ย สักลำไหมพี่ เด็ดเด็ด นี่เป็นตัวของแมนชั่นรีสอร์ทต่างๆครับเนี่ย ก็มาอยู่ที่ เอ่อเขาเรียก ท่าเรือนะฮะท่าเรือของ New port Rhode Island นะ Newport Rhode Island เนี่ยออกเสียงหน่อยฝึก accent หน่อยนะก็จะเป็น เอ่อเรือ นะฮะเรือตกปลาเรือท่องเที่ยวเนี่ยของเจ้าของเอามาจอดทิ้งไว้ก็เป็นเป็น port ที่ให้สำหรับ เอ่อ บ้านคนมีตังค์ แม่งขับเรือไปเที่ยวกันช่วงเช้า แต่ปกติเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้ไปดูนะ แถวนู้นนะเรือจะเยอะมากนะ ปกติเขาจอดอยู่จะเต็มถ้าตามในรูปตาม YouTube นะที่ผมเห็นนะ เรือจอดเต็มเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นสะพานข้ามรัฐมา ผมก็จำชื่อเมืองไม่ได้หรอกแต่ว่าข้ามมานี่จะเป็นเอ่อโรสไอแลนด์ทามเมสนะ ข้ามฟากมา นี่เป็นรีสอร์ทเขา เป็นแมนชั่น อันนี้ก็เป็นสนาม parking ไอไอ เขาเรียกนะสนามเด็กเล่นเขาเดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงนู้นนะ ตอนนี้ก็พามาดูสนามไอ ท่าเรือก่อนก็สวยงามดีครับ เยี่ยม นี่ก็เดินมาถึงนู่นนะ เดินมานู่นเดินเรื่อยๆก็ไกลนิดนึงแต่นี่ยังเดินได้ทั่วเนี่ยเป็นเมืองที่ โรสไอแลนด์เนี่ยครับนิวพอร์ตเป็นเมืองที่ น่าท่องเที่ยวครับอารมณ์เหมือนพัทยาบ้านเราเนี่ยนะ พัทยา หัวหินพวกนี้ครับแต่มันไม่ไม่ไม่หนักเหมือนพัทยานะจะเป็นอารมณ์ประมาณหัวหินนะ มี ที่ท่องเที่ยวอันนี้ใครเนี่ยแป๊บนึงนะ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแน่นด้วย โอเคชี้ไปนู่นฝับชี้แผนที่ไปนู่นเลย สวยอยู่ อากาศดีมากครับ แกก็ ได้มาเห็นบ้านเห็นเมืองเขานะก็สวยครับ แล้วก็ไม่เคยมา นี่เป็นโบสถ์ไม่น่าใช่ private อ๋อนี่บ้านคนนะ นี่คือบ้านคนเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้ดูแมนชั่นนะ เดี๋ยวลองแค่มา